เห็ดครับเห็ด เห็ดนี่ อยากได้เห็ดต้องเข้าป่า อยากกินพิซซ่าต้องเข้าเมือง เด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ เข้าเห็ด เข้าป่าก็ต้องได้เห็ดครับ เก็บเสร็จก็ต้องออกจากป่าเพิ่นว่า ส่ำเห็ดนี่ หลายเอาโลดเต็มป่าอยู่ หม่องใดก็ได้ ครับ ป่านี่ก็ป่าเจ้าของดอก คนอื่นบ่ฮู้กว่ามันนี่ ป่าเขาแต่เห็ดเรา คนอื่นไม่รู้จักครับ คันคนอื่นฮู้จักก็บ่ยังละ ฮู้แต่เจ้าของละหม่องใดก็ได้ จะค่อยกลับมาเพื่อสิ่งนี้แหละ เพิ่นว่า หม่องมันมีเห็ดนี่ครับ ยามใดก็ได้ นี่ บอกผู้ใดก็บ่ได้ดอก คันบอกคนอื่นฮู้นี่ก็ กลับมายามใดก็เหลือแต่ขี้เก่าเขา ป่าเราอย่าให้เขารู้ครับนี่ จั่งซี้นี่เห็ด เก็บแป๊บเดียวเท่านั้นเต็มถังนี่ คันหม่องมันมีเห็ดนี่ จั่งซี้ครับ เห็ดจั่งซี้ เห็ด เห็ด เห็ดครับนี่ เก็บเอา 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 เพิ่นว่า ไปมื้อนี้ 40-50 โลก็พอได้อยู่ครับนี่ ไปกันสี่คน กลับบ้าน ทำการพักผ่อน 40-50 โลพุ้นล่ะครับมื้อนี้ ครับ พอได้เก็บอยู่ คันฮู้หม่องฮู้บ่อนมันนี่ เห็ดนี่ เป็นจั่งซี้ล่ะครับ ป่าไผป่ามันเขาบ่บอกกันดอกครับ ป่าเห็ดนี่ สวนเขาแต่เห็ดเรา ถ้าเขามาเจอก่อนเรา มันก็ไม่เหลือเพิ่นว่า นั่นล่ะ ก็เลยอย่าให้คนอื่นฮู้